มาไลฟ์มาแล้วโอเคสวัสดีผู้บุกเบิกทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์ Honkai Star Rail ของช่อง ShisaYa นะครับ มา Pure Fiction ชุดบทกวีมหากาพย์ ฉายแล้ววันนี้ โอเคเปิด skill ต่อสู้ โจมตีสะสม ทุกหนึ่งตัว สะสมค่าวิญญาณนักสู้5หน่วยโอเค ไปเข้าร่วม
このまま一緒にいましょう。
物語を聞きたければいつでも。
มาดูซิรอบนี้มันมีกวางโมนะ มีกวางกับตัวอะไรวะ ฮู้เหล่มั้ง พอดีดูในฮอยแลบมาแล้ว ควอนตัมลมไฟฟ้าน้ำแข็ง ในชั้น3นะครับชั้น3ไม่มีอะไรมากหรอก อิตันชูแพ้เลยวะ น้ำแข็งไฟฟ้าไอ้จริงห้องนี้เล่นอะไรก็ได้เล่นเถอะ <laughs> ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอก ดูบัฟก่อน อะไรวะ สร้าง True Damage 30% Damage ของ Damage เดิม สำหรับจุดอ่อน ทั้งหมดฟื้นฟูแต้ม4แต้ม Damage ทำลายล้างเพิ่มขึ้น 50% ตัวโอเค พูดความทรงจำ Damage 30% โอเค รู้เลยว่าขายอะไร เหมือนเดิมเนาะ จิตันชูนี่แพ้อะไรวะเนี่ย น้ำแข็งกายภาพ ไฟฟ้าด้วย ห้องบนนะเอาเร็วๆแล้วกัน skip เลย skip ด้วย cast นี่แหละ skip ไป เฮซิน จัดไปพูดความทรงจำไปจัดไป ห้องล่างเล่นอะไรวะ น้ำแข็ง ไฟฟ้าเหรอ น้ำแข็งไฟฟ้า เอาจริงชั้น3ไม่ต้องอะไรมากก็ได้เฮอร์ต้ายังไง เฮอร์ต้ารักษา ไปจัดไป อีก2คนใครวะ เฮอร์ต้ารักษา โรบินก็ได้ไหม ฟู เสียน อันนี้ชั้น3นะครับชั้น3ไม่มีอะไรมากหรอก ปล่อย auto โง่รอบอสตายก็ได้ ไปค่อยดูชั้น 4ยัง
安心して。私たちなら何だってできるんだから。先を照らして。いい子にしてね。
เริ่มเปลี่ยนตัว วันนี้มีอะไรให้ทำเยอะจังเลย
バニーいでよ。
เดี๋ยวต้องไปลง ER ของ Honkai Impact อีก
土へ帰れ。
อัดคลิป AR ของริต้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวไลฟ์ในเรื่อง Wuthering Waves อีก แล้วหอ Wuthering Waves ก็รีอีก
起きて。
โอ้ แย่
夜が来た。
หลายไลฟ์จัดเลย
おやすみ。
ตังก็ไม่ได้เยอะ ไลฟ์เยอะแต่ตังน้อย
もっとね。さよなら。
จริงๆผมไปนั่งทำภาพ AI ขายมันจะได้ตังค์เยอะกว่าอีก
日向ぼっこしましょう。雲を払って晴れ渡る空を。
มาปล่อย auto โง่ๆไปนะครับ นั่นไง True Damage ไอ้มาอ้วงเป็นล้านเลย
星々よ、きらめいて。死の幕よ。
ล้านหนึ่ง แค่บาทเบาๆ สกิดเบาๆก็ล้านนะ ไอ้มังกรนี่ก็โห damage เวอร์จัด2ล้านมาละ
死よ、守れ。
จบยัง Phase 2 phase 3 phase 3โอเค Pure Fiction มันต้องเน้นพวกตีหมูนะ
記憶は流れ星を待ってる。
ตีเป้าเดี่ยวอยู่ ลำบาก
愛で私を心に刻んで。
ไอ้พวกล่าสังหารนี่คือไม่ต้องเล่นเลย
生と死よ、花を咲かせて。瞬き禁止よ。
ไม่มีที่ให้ยืนอะล่าสังหาร
歳月よ、夜を見守って。壊滅の結末を書き換えましょう。
เอาจริงๆพวกตัวตีเป้าเดี่ยวมันควรจะตีแรงแรงมากกว่าตัวตีเป้าหมูนะ
雲を払って
แต่ตอนนี้คือตัวตีหมู
晴れ渡る空
แรงแรงกว่าเยอะเลย แรงจัด มาอ้วงชมไปล้านสี่เลยเหรอ
神聖を。
มาอ้วง โอ้โหแม่งโคตรเวอร์เลย
夜が来た。おやすみ。起きて。土へ帰る。
เบาๆ 2ล้าน จบแล้ว โอเค ไปห้องสอง ห้องสองเฮอร์ต้ายังไหววะ เฮอร์ต้าผมไม่มีประจำตัวมั้ง จำไม่ได้แล้ว
紳士継襲よ。コンサート。
ฟูเสียน
開幕の時。
E 2ไว้ฟูเสียน
ほら、これが天才。
โอ้ย
すべてが共鳴する。
เปิดไลฟ์มาก็เจ็บคอตอนนี้
思考を広げて。
この神業で
ชงชาดื่ม
万物を再構築しましょう。
โอ้ยชาร้อนอยู่เลย ใส่ยาหอมด้วยนะตอนนี้ ใส่ยาหอม
想定内。
ใส่ น้ำผึ้งมันในชา ใส่หลายอย่างเลย
消化勝利。はっ、
ในห้องแรกก็แบะคะแนนไป 40,000 แล้ว
開けごま。
ห้องนี้ไม่เท่าไหร่ เล่น ปล่อยๆไป
湘南に過ぎないわ。
思考を広げて。
มอนพวกนี้มันลีลา ไม่ดูมอนอย่างเยอะเลย
開けごま。
狂うがいい。
เมื่อเช้ากดไลท์โคนดาเรียออกแล้ว
答えは
โอเค
ないんだから。
ผมก็ต้องเติมแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว แม่งหลุดเลท
思考を広げて崩れちゃえ。
หลุดเลทดาเรีย หลุดเลทตัวละคร
星々の反響。
ก็เติมไปแพ็คนึงแล้ว
開けごま。
แทนที่จะประหยัดตังค์ไว้เอาไป
この神業で
ลงโคลัมบิน่า
万物を再構築しましょう。
ต้องมาเจียดเติม ไอ้รางดาวนี่อีก
魂を狙い撃つ。
湘南に過ぎないわ。
ช่วงนี้ก็มีดริ
答えはないんだから。
ฟมาร์เก็ตติ้งนะของรางดาวเธอ
思考を広げて
เป็น
夢中になっちゃえ。
นายพลเหยากวงกับสปาร์คซี่นะครับ
そうよ一体。
ซึ่ง ผาดใหม่ด้วยผาดใหม่
人事な。
この神業で万物を再構築しましょう。
ไม่รู้ผาดปีสุกมันจะ mechanic อะไร
狂うがいい。
ผมยังไม่ดูข้อมูลล่วงหน้าเลยว่ามีอะไรบ้าง
開けごま。答えはないんだから。思考を広げて崩れちゃえ。
ฮะ อะไรวะ พระเอกยอดกุ๊กแดนมังกรตายเพราะโดนทำอาหารอะไรวะเนี่ย
開けごま。
คนเขียนก็เขียนเรื่องอะไรของเขาเนี่ย
魂を狙い撃つ。この神業で万物を再構築しましょう。
ไอ้ยอดกุ๊กแดนมังกรเนี่ยผมเคยอ่านแค่ไม่กี่ตอนเอง
すべてが共鳴する。
身にまとわりつけ、私は神聖した。
星々の反響。
思考を広げて。
อ่ะบอสยังไม่ตายอีกเหรอ
答えはないんだから。
โอเค เอ๊ะใครมาโพสต์อะไรในกลุ่มอ๋อช่างมันแล้วกัน เปิดดูข่าวมันเจออะไรแปลกแปลกไม่รู้ มา ชั้น4นะครับ เป็นฮู่เหลกับไอ้กวางโมนะ ฮู่เหลเนี่ยทำมาขายใครวะเนี่ย ขายไฟไฟเหรอ ข้างล่างกวางโมก็จัดอันนี้ไปสลับทีมกัน ไหนๆผมก็ได้ดาเลียมาแล้ว เล่นหน่อยแล้วกัน ไฟไฟดาเลีย เล่นกับใครวะ ไม่ต้องใส่ไอ้นั่นแล้วนี่ ถ้าไม่ต้องใส่หลวนเหมยแล้ว ใส่ใครวะ คาร์เฮอไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ต้องไปใส่ตันเหิงก็ได้ปะใส่ใครดีวะ เคอริด้านี่ buff ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้เนาะ ใส่ทิบบี้ดีวะ นี่แพ้เลยวะ ไฟลม ไม่รู้จะใส่อะไร โรบินดีไหมเนี่ย ใส่ใครดีวะ อันนี้มีฮิววาโลแล้ว มีฮิววาโลแล้วมี DPS แล้ว ใส่ MC ดีไหมเนี่ย MC ไม่น่าจะใช้แล้วมั้ง น่าใส่แค่ดาเลียตัวเดียวก็พอแล้ว โอ้ใส่ใครดีวะ โอ้ใส่ซิปปี้ก็ได้ไปสโลว์ท่านต้านทานธาตุไป อันนี้เอฟเฟกต์ทำลายล้าง damage ทำลายล้างโอเค ไป มาไฟกับดาเลียที่เพิ่งกดมาได้นะ ดาเลียที่เพิ่งกดมาได้
この先は危険だよ。力を合わせ。
金石の意志。
เอ๊ะอันนี้มันตีวะ
記憶を燃やす。
อ๋อไม่ตีไม่ตี
ファイアフライ
มาลองดูว่าจะรอดไหม
起動。
裏切るのですか？
เพิ่งจะกดตัวละครมาได้นี่ไม่รู้เล่นยังไงปล่อย auto โง่ๆไปแล้วกัน
天地を支える。
โอ้ยเจ็บคอ
西風に乗って出発。
竜の方向。進行。
すべてが燃え尽きるまで。
飛べ
不朽不滅をもって発光をかける。
ー。いけー。
燃やし尽くす。
อันนี้เราไม่ต้องทำให้มันเบรกแล้วนะ ก็สบายไป
生きるために。
คือถ้าไม่มีดาเลียแล้ว ไม่รู้จะเล่นอะไรตอนเนี้ย ทีมเนี้ย
燃やし尽くす。
ไฟไฟเนี่ยคือมันต้องมีดาเลีย
骨に刻んでください。
โอ้ยเจ็บคอ
待ちきれないのですか？
อะไรวะนะ2 ล้านอะไรวะ
フィナーレは、なんて美しいの。
飛べ
290,000
ー。西風に乗って
นี่ใส่ทริปปี้มานี่เหมาะป่าวะเนี่ย
天地を支える。
มันไม่น่าเหมาะเท่าไหร่
問題ない。受けきれる。
อ๋อจิกเลยเอา
生きるために
1,900,000
燃やし尽くす。
โอเค1,600,000มาเลย
燃える踊りを。
竜の方向。不朽不滅をもって
นาเดียนี่ควรใส่ฟื้นฟูไหมเนี่ย
発光をかける。
มันจำเป็นไหม
いけー。
ตอนนี้ผมใส่ เชือกเอฟเฟกต์ทำลายล้างอยู่
裏切るのですか？
ลูกแก้วแท็ก แล้วก็เสื้อแท็ก
骨に刻んでください。
西風に乗って出発。
ワンパターンですわね。
600,000มาฮูเหลมาแล้ว
待ちきれないのですか？
天地を支える。起爆。
เก็บเต็มแล้ว
すべてが燃え尽きるまで。
飛べー。
生きるために燃やし尽くす。
มันแตกนะ
燃える踊りを。フィナーレはなんて美しいの。
いけー。
ผมว่ามอนมันเยอะไปนะเนี่ย
竜の方向。
มอน 5ตัว
どうぞ。西風に乗って出発。
鍛錬の余地あり。
คิดอยู่ว่า
不朽不滅をもって発光をかける。
ชีวี่ไม่น่าจะเหมาะกับทีมนี้
飛べ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใส่มาทำไม
裏切るのですか？燃やし尽くす。
鍛錬の余地ありだな。
骨に刻んでください。
เหลือ turn แล้ว อีก turn เดียวจะจบไหมเนี่ย
鍛錬の余地あり。
คะแน
天地を支える。
นมันน้อยจังวะ
生きるために。
คนแต่ก็1,900,000แล้ว
待ちきれないのですか？
ー。西風に乗って出発。
มันไม่แพ้ควอนตัมนะเลยเบา
フィナーレはなんて美しいの。
いけー。
不朽不滅をもって発光をかける。
飛べ
โอ้เป็นล้านเลยเหรอพี่ อ่ะอันนี้ turn สุดท้ายเนี่ย
燃やし尽くす。
1,500,000ได้ 30,000 แต้มแล้ว
裏切るのですか？生きるために。
西風に乗って出発。
竜の方向。
ห้องแรก 30,000
鍛錬の余地
กว่า แถมตีบอสไม่ตาย
起爆。
すべてが燃え尽きるまで。
いけー。
燃やし尽くす。
แต่ผมว่าเอาตัวโยน turn มาดีกว่าไหมเนี่ย
生きるために。燃やし尽くす。燃える踊り。
อันนี้จัดทีมแบบว่าผมไม่รู้จะใส่อะไร
フィナーレは
ได้ใส่ชิบี้ไปแทน
なんて美しいの。
飛べー。
天地を支える。
生きるために。待ちきれないのですか？
บอสไม่ตายด้วย
燃やし尽くす。
29% หมดละ turn หมดละ30,000เปลี่ยนทีมแรกดีไหมเนี่ย ทีมสองไม่ห่วงเนี่ยทีมสองมันจะ สบายแล้ว
安心して。私たちなら
行く先は
何だってできるんだから。
いい子にしてね。眉より腕よ。死の幕よ。
หรือทีมนี้ ปล่อย auto แล้วก็ไป กินข้าวไปอาบน้ำแล้วกลับมาดูบอสตายก็ได้ อันนี้ไม่ห่วงทีมนี้ damage เวอร์จัด
起きて。夜が来た。おやすみ。もっとね。さよなら。
แตกเรียบร้อย wave 2เนี่ยยังไวเลย
日向ぼっこしましょう。雲を払って晴れ渡る空を。
星々よ、きらめいて。
土へ帰れ。
แคทอลิสนี่ซื้อมาแล้วคุ้มมาก มาล้านแล้วมา2 ล้านแล้ว
死よ、守れ。
มา3 ล้าน 1
お待たせしないように。
นั้นทีมมันครบอ่ะเลยเล่นสบาย ทีมไฟไฟผมไม่ครบอ่ะผมขาด หลายตัว ขาดฟิว ขาดอะไรวะ
記憶は流れ星を待ってる。
ขาดหลิงชาด้วย
愛で私を心に刻んで。生と死よ、花を咲かせて。瞬き禁止よ。歳月よ、夜を見守って。壊滅の結末を書き換えましょう。
雲を払って晴れ渡る空を。
神聖を。夜が来た。おやすみ。
เดี๋ยวไอ้โหมดผู้ตัดสินที่ผิดแปลก เดี๋ยวค่อยหาเวลาไลฟ์ก่อน
起きて。
พรุ่งนี้ผมต้องไปสอนตอนเช้า
死の幕よ。
เปิดเทอมแล้ว อาจจะมาไลฟ์ตอนสายนะ ไอ้ผู้ตัดสินที่ผิดแปลก
もっと
มาแล้วกวางโม้มาแล้ว
ね。さよなら。
ว่าเธอยังเหลือเลยโอ้เหลือตั้ง3 turn โอ้สบายแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้วนะเอาไปเอา
死よ、
2.5 ล้านแล้ว
守れ。
6 ล้าน บ้า
日向ぼっこしましょう。
บ้าไปแล้ว
今を永遠に。瞬き禁止よ。愛で憎しみを断ちましょう。
ไอ้กวางนี่ตอนแรกเนี่ยผมใช้เซเล่ไปตีมันโอ้โห
朽ち果てて
นั่งลำบากชีวิตจัดเลย
神聖を。地へ帰れ。
ต้องไปอัพไอ้น้องหมากหยกมาตีมัน
死の幕よ。
แต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วพวกนั้นอ่ะ3 ล้านอ่ะ4 ล้าน
死よ、
เข้าไป
守れ。
กี่ล้านวะน่ะ8 ล้าน 9บ้าไปแล้ว
楽しんで。起きて。
お待たせしないように。
これが答えよ。
日向ぼっこしましょう。雲を払って晴れ渡る空を。
神聖を。
มังกรมาอีกแล้ว
瞬き禁止よ。壊滅の結末を書き換えましょう。土へ帰れ。
อันนี้ดาวเต็มแล้วครับสบายแล้ว ห้องแรกมันแค่เล่นขำๆนะมัน
死よ、守れ。
คือถ้าใครมีตัวละครครบทีมไอทีมอะไรละไอทีมซูเปอร์เบรกอะ
今を永遠に。
มันก็โอเคแหละแต่ผมทีมไม่ครบอะ คะแนนเลยน้อย
出番だよ。夜が来た。おやすみ。
ดูดิเหลือตั้ง2
さよなら。
turn น่ะ
お待たせしないように。
神聖を死の幕よ。
เนี่ยทางซ้ายมือเลข2ยังอยู่เลยนะ อ๋อตายแล้วมั้งเนี่ยตายแล้วตายแล้ว
死よ、守れ。
ลาก่อนนะโนโกตัน โอเคครับได้3ดาวพอแล้วครับไม่ต้องแก้คะแนนแล้วพอแล้ว ห้องแรกก็เล่นอะไรก็ได้ห้องแรกอ่ะไอ้ผู้เหลมันแพ้อะไรอย่าง เนี่ยใครมีในพล เฟยเซียวมี วิลลี่ ตกยุคแล้ว <laughs> ตัวละครมันตกยุคแล้ว ใครมีทีมซูเปอร์เบรกก็เล่นได้เนาะถ้าทีมครบแต่ผมมีไม่ครบไง เลยต้องใส่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยผมไม่มีฟิลไม่มีหลิงชา ก็พอได้แหละ ส่วนใหญ่ห้อง2แบก ห้องแรกมันก็ 35,000 ก็ได้อยู่ ห้อง2แบกเนาะ หมดแล้วครับ เนื้อหา ไลฟ์ Pure Fiction รับ BP ก่อน ผมรู้สึกว่า BP ของ Star Rail มันให้เพชรน้อยจังวะ ให้ตั๋วแค่ไม่กี่ใบเอง ดูไม่ค่อยคุ้มเลย <laughs> มาดูตัวละครก่อน แคทอลิสครับเหมือนเดิมพูดทุกไลฟ์เลยนะ HP 7,700 ความเร็ว 87 อัตราคริ 55 ครับ damage คริ 208 ไลฟ์คนประจำตัวนะ เซตเต็ม Relic ก็เซตอันนี้ครับ Poe of Morning Collapse นะครับ จักรวาลประดับ Bone Collection Sereniments E2 ครับแคส เอเวอร์ไนท์ก็ เลือด 6,000 อัตราคริ 69 ครับ damage คริ 237 ไลท์คน BP ขัด 3 นะครับ Trace เต็ม Relic ก็เซตอันนี้นะครับ World Remaking Deliver จักรวาลประดับก็เป็น Bone Collection Sereniment เหมือนกัน โอเค E0 นะครับ March 7 Evernight เฮียซินเลือด 6,300 ครับ speed 209 2 อย่างพอละจบ แล้วคนประจำตัว Trace เต็มครับ Relic ก็เซต Warrior Goddess of Sun and Thunder จักรวาลประดับก็ Giant Tree of Wrap Brooding โอเค E0 นะครับสำหรับเฮียซิน คิวเลเนะไซรีน speed 200 ครับ เลือด 7,400 แค่นั้นแหละ ผมเอาแค่นี้พอละ ไม่เอา damage นะครับ เพราะว่าไม่ได้หวัง damage อะไร กะจะให้ เก็บ buff ไปไวก็เลยเอา speed 200 ไลท์คนประจำตัว Trace เต็ม โอเค ใส่เซตยำครับ speed 2 อย่าง Messenger Traversing Hacker Space กับ Sacerdos Rivet Ordeal ผสมกันครับ เอา speed ให้เยอะที่สุด จักรวาลประดับเป็น Amphoreus The Eternal Land นะครับ E0 ครับ นี่แหละ ดาเลียที่เพิ่งกดได้เมื่อไม่กี่วันก่อน speed 143 ครับ เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 223คะแนนแหละ2อย่างมั้ง Attack ด้วย Attack 3,000 Light Cone เพิ่งกดได้เมื่อเช้าตอนนั่งขี้อยู่ครับ นั่งขี้กดกาชาไปด้วย มาได้พอดีเลย Trace up เต็ม โอเค Relic ก็เซต Iron Cavalry against the อ่านว่าอะไรวะ Squad เหรอ <laughs> เออช่างมันอ่านไม่รู้อ่านไม่ออก นะแล้วก็จักรวาลประดับเป็น Fort of the Kalpagni Lantern นะครับ ก็เซตนั้นแหละ เซตทำลายล้างอ่ะ ใส่สามสองสองตัวสามตัวใส่อันนี้หมดเลย เหมือนกันหมดเลย นะ E 0ครับสำหรับ ดาเลีย Firefly นะครับ Attack 2005 ความเร็ว 154 เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 254 นะครับ แค่นี้แหละครับไอ้ status ที่ต้องการ Light Cone ประจำตัว Trace Up เต็มทุกอย่าง Relics ก็เซตเดียวกันครับ ทั้งดาเลียทั้ง Firefly เซตเดียวกันเลย E2 ครับ Firefly โอเค ท่านเทอร์ต้าอ๋อผมมีประจำตัวนี่หว่า เออ อ๋อกดผิด โอ้ ท่านเทอร์ต้าไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ Attack 2007อัตรา cri ร้อยเอ้ย อัตรา cri 77 damage cri แค่126นะครับ Light Cone ประจำตัว โอเค Trace เต็ม Relic ก็เนี่ยครับ เซตเอ Scholar Lost in Illusion จักรวาลประดับเป็นอิซุโมะนะครับ E0 ครับท่านเฮอร์ต้า ท่านเหิงที่เอาไปลงมุมไม่รู้จะใส่อะไร Attack 4,600แล้วคนประจำตัว speed 150เออ Trace up เต็ม Relics ก็ Self เซต Self Enshrouded Recluse เนาะ จักรวาลประดับเป็นลูกชานะครับ เพิ่ม Attack โอเค E 0 E 0ไปนั่นไม่ได้เล่น โรบินจะไปเล่นอยู่มั้งโอ้โรบินพูดเยอะแล้วพอแล้ว แค่นั้นแหละมั้งที่เอาไปลงอ่ะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยอันนักซา Attack 2005อัตรา cri 81 damage cri 146ครับ Light Cone ประจำตัวขัด2 Trace เต็ม Relic ก็นะครับ Pioneer Diver of Dead Waters แล้วก็จักรวาลเป็น Radiant Arena E 0ก็นักษา หมดแล้วมั้งไม่มีอะไรมากแล้ว ตัวที่เหลือก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่แล้ว ตัวละครเยอะนะแต่ว่า ตัวที่เป็น meta ก็มีไม่กี่ตัวเอง เอ๊ะเดี๋ยวตู้ phase ไหนวะ phase 3ป่ะ
万物は同。
ตู้ phase 3 RR rerun นี่หว่า คิดอยู่ว่าจะกดประจำตัวให้ดีไหมเนี่ย ค่อยว่ากันแล้วกัน ประมาณนี้แหละครับสำหรับไลฟ์นี้เดี๋ยว ผมไปอัดคลิปลง ER ของ ริต้าใน Honkai Impact เสร็จแล้วประมาณไม่เกิน 11 โมงเดี๋ยวมาเล่นเนื้อเรื่องของ Wuthering Waves ต่อแล้วกันนะ โอเคไลฟ์นี้ก็เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันอีกไลฟ์ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย